สวัสดีค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ คลิปนี้เราก็ยังจะมาเรียนภาษานอร์เวย์อีกเหมือนเดิม อาจจะเห็นครูใส่ชุดเดิมๆนะคะ เพราะว่าวันนี้มีแดด วันนี้มีเวลา เพราะฉะนั้นครูก็จะอัดคลิปลงไว้เรื่อยๆ ตอนที่มีเวลา แล้วก็ตอนที่มีอากาศ ที่ดีนะคะ เพราะว่าเราจะได้เห็นแสงแดด เราจะได้มีความสุขในการเรียนหนังสือ ถ้ามืดมันก็อากาศมันก็จะทำให้เราหดหู่เนาะ ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาดูนะคะ ถ้าหากว่าใครเป็นคนแรก เป็นครั้งแรกที่เข้ามาดูคลิปครูก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ติดตามคลิปใหม่ๆจากครูนะคะ คลิปนี้เรายังอยู่ในภาษานอร์เวย์เบื้องต้น ระดับต้น ระดับพื้นฐานนะคะ ก็คือ ระดับชั้นประถม 1-4 นะคะ ถ้าเป็นหนังสือ Norsk Start ก็คือ เล่มสีเขียวเหมือนเดิมค่ะ ครั้งนี้เราจะมาบทที่ 10 นะคะ บทที่ 10 ก็คือการไปเที่ยว นอกโรงเรียนนะคะ การไปเที่ยวนอกโรงเรียน ที่นี่จะ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่มีบ่อยมากนะคะ บ่อยมากกับโรงเรียนที่นอร์เวย์นะคะ อันนี้คุณครูนับ จากแต่ก่อนที่จะมีโคโรนาหรือว่าโควิดนะคะ แต่ก่อนนี้ก็คือจะมีบ่อยมาก เขาเรียกว่า på tur på tur หัวข้อในหนังสือเขาก็จะบอกว่า på tur นะ på tur tur แปลว่าการที่เราออกไปเที่ยวออกไปข้างนอกนะคะ på tur på tur ก็คือการไปเที่ยวนะครูใช้คำว่าการไปเที่ยวนะคะ เที่ยวกับโรงเรียน เที่ยวกับใครก็ช่าง แต่ที่นี่เราหมายถึงว่าเราไปกับโรงเรียนนะคะ ในบทนี้เขาก็จะมี เราจะเตรียมตัวยังไง มีคำศัพท์อะไรที่เวลาเราจะไป på tur สำหรับคนที่มาอยู่ใหม่ๆ ทำยังไงถึงจะสื่อสารกันรู้เรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นมีคำศัพท์ใหม่ๆ คำศัพท์ที่เราจะเรียนกันต่อไปในบทนี้ มีคำศัพท์ที่สำคัญด้วยนะคะ แล้วครูก็จะพยายามอธิบายในสิ่งที่ครูรู้ หรือว่าสิ่งที่สำคัญที่เราควรจะรู้ เพราะว่าบางที การสื่อสารนะคะ การสื่อสารอาจจะไม่มีครูคนไทยที่โรงเรียน อาจจะ ยังไม่เข้าใจซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นถ้าดูคลิปนี้แล้วอาจจะช่วยได้บ้างนิดหน่อยนะคะ มาเรียนกันเลยค่ะ การที่เราไปเที่ยวกับโรงเรียนภาษา norsk ใช้คำว่า skoletur skoletur มันมีคำอยู่สองคำใช่ไหมคะ ถ้าใครเรียนแล้วก็โอเคไปนะคะ skole แปลว่าโรงเรียน tur แปลว่าการไปเที่ยวนะคะ เพราะฉะนั้นรวมกับคำสองคำนี้ครูจะใช้คำว่าเที่ยวกับโรงเรียนนะคะ การที่ไปเที่ยวภาษา ไทยอาจจะใช้คำว่าทัศนศึกษานะคะ บางทีที่นี่จะใช้คำว่าทัศนศึกษาก็ไม่ได้ บางทีก็แค่ไปเที่ยวไปสนุกไปทำความรู้จักกันเฉยๆ บางทีก็ไม่ได้เน้นความรู้มากกันนะคะ ที่นี่ skoletur ไปมีกิจกรรมเพื่อได้มีปฏิสัมพันธ์กันได้รู้จักกับเพื่อนๆเฉยๆ แล้วแต่จุดประสงค์นะคะ บางทีก็จะมีวิชาการเข้ามาเกี่ยวด้วย ก็จะเรียกทัศนศึกษาได้นะคะ เพราะฉะนั้นที่นี่ จะมีวิชาการหรือไม่มีวิชาการก็ช่าง เขาจะเรียกว่า skoletur skoletur อะไรก็ช่างที่ไปเที่ยวกับโรงเรียนนะคะ เราใช้คำว่า skoletur ในการที่เราจะไป på tur ไปเที่ยวกับโรงเรียนนะคะ เราจะต้องเตรียมตัว ประมาณดังนี้นะคะ มีอะไรมั่ง Sekken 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 ก็คือกระเป๋านะคะ กระเป๋าอาจจะเป็นกระเป๋าสะพายหลังนะคะ ที่บรรจุของค่อนข้างเยอะ แล้วคนที่นี่ที่นอร์เวย์จะใช้กระเป๋า สะพายหลังเนี่ย ค่อนข้างจะทุกคนจนติดเป็นนิสัยนะคะ ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนเขาจะมีกระเป๋าติดตัวไว้ตลอดนะคะ ส่วนมากก็จะไม่ใช้กระเป๋าสวยงาม จะใช้กระเป๋า sekken ค่อนข้างเยอะนะคะสะพายหลังเพราะว่าบรรจุของได้อาหารได้เสื้อผ้านิดหน่อยได้ เสื้อกันฝนได้นะคะ ผ้าพันคอถุงมือร่ม หรือแม้แต่อาหารและน้ำดื่มนะคะ เราก็จะใส่กระเป๋านี้ได้นะคะ คำต่อไปคือ ต้องมีถุงมือถ้าเป็นเด็กที่ไปโรงเรียนนะคะ ต้องมีถุงมือ หรือแม้แต่เป็นผู้ใหญ่ก็ช่าง ถุงมือถุงเท้านะคะ ในกรณีเขาบอกว่าถุงเท้านะคะ ถุงเท้าเผื่อไว้ เขาจะเรียกว่า ekstra sokker ekstra sokker sokker ก็คือถุงเท้าที่เราเรียนไปบทเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ extra extra ก็คือพิเศษ เพิ่มขึ้นมาพิเศษ เขาเรียกว่า ekstra sokker ก็คือมีเพิ่มขึ้น มีเผื่อไว้ในกระเป๋า ถุงเท้าในกระเป๋าไม่ว่าจะเป็นเด็กไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ แนะนำให้มีเลยค่ะ ถ้าสมมติว่าเราจะไป på tur ไปเที่ยวกับโรงเรียนนะคะ เราต้องมี ถุงเท้า บางคนอาจจะมี ถ้าเป็นเด็กนี่จำเป็นจะต้องมีเลยค่ะ ถุงเท้าจะต้องมี เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไปเที่ยวแล้วเราไปเล่นนะ อาจจะมีอุบัติเหตุล้ม แล้วก็เปียกรองเท้าเปียกรองเท้าถุงเท้าเปียกอะไรอย่างเงี้ย เขาจะให้ถอดทันทีถ้าถุงเท้าเปียกนะคะ เพราะว่าการที่ถุงเท้าเปียกแล้วใส่แช่ไว้นานๆนะคะ หรือไม่นานก็ช่าง จะทำให้เราป่วยได้ เพราะฉะนั้นเขาจะไล่ให้ไปถอดทันที เปลี่ยนถุงเท้า เปลี่ยนถุงเท้า เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเด็กนะคะ หรือว่าเป็นเด็กจะต้องมีที่โรงเรียนหรือมีในกระเป๋า ถ้าเป็นผู้ปกครองจะต้องส่ง ekstra sokker ก็คือถุงเท้าเพิ่มไปเผื่อเปลี่ยนที่โรงเรียนด้วย จะต้องมีที่โรงเรียนไว้ตลอดนะคะ ถ้ามีลูกเล็กนะ นอกจากถุงเท้าก็จะมีเสื้อผ้าด้วยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะถุงเท้านะ มีรองเท้าด้วยนะ นอกจากนั้นมีคำว่าห่อข้าวคุณครูเขียนแบบภาษาบ้านบ้านนะห่อข้าวดูดิ ห่อข้าวกลางวันอย่างเช่นห่อข้าวกลางวันนะคะเขาเรียกว่าห่อข้าวเนี่ยคุณครูใช้คำว่าห่อข้าวนะคะบ้านนอกดีมากเลย ใช้คำว่า matpakke matpakke ก็คือห่อข้าวห่ออาหารอาหารกลางวันนั่นแหละเขาเรียกว่า matpakke ที่นี่เขาจะห่ออาหารไปกินไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่นะคะไม่นิยมไปซื้อกินเท่าไหร่นะคะเพราะว่าทุกคนจะห่ออาหารมาการที่ไปซื้อก็คือ เปลืองหนึ่งเปลืองตังสองเสียเวลาสามไม่ใช่ว่าทุกโรงเรียนทุกที่ไม่ใช่ว่ามันจะสะดวกที่เราจะออกไปซื้อนะคะถ้าเป็นเด็กเล็กเขาก็ไม่อนุญาตให้ออกนอกบริเวณโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะ บางโรงเรียนก็จะมีร้านอาหารขายแต่บางโรงเรียนไม่มีเธอต้องห่อมา น้ำดื่มที่ไหนก็ได้อย่างเงี้ยแต่ต้องมีขวดน้ำมาประมาณนี้นะคะ โอเคการที่ห่อข้าวห่ออาหารไปโรงเรียนไม่ใช่เรื่องน่าอายนะคะที่นี่ห่อได้หมดไม่ว่าคุณจะตำแหน่งอะไรเขาจะห่อmatpakkeอาหารไปกินด้วยนะเป็นเรื่องธรรมดานะคะ แนะนำอีกนิดนึงครูโม้อีกแล้วถ้าสมมุติว่า น้องๆเด็กๆที่มาโรงเรียนปรับภาษานะคะอย่างเช่นโรงเรียน mottak คือปรับภาษาใหม่ ไม่ต้องอายที่จะห่อข้าวกับไข่เจียวห่อข้าวกับ หมูทอดหมูกระเทียมไปโรงเรียนนะคะไม่ต้องอายเพราะว่า เข้าใจว่าตอนที่มาใหม่ๆกินอาหาร norsk ไม่ได้กินขนมปังไม่ได้กินชีสไม่ได้กิน แฮมอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้กินแล้วไม่อิ่มไม่มีแรง เขาไม่ตำหนิเรานะคะเราห่อข้าวเที่ยงเราไปได้ อาจจะเป็นข้าวไข่เจียวง่ายๆนะคะครูยังห่อเลยค่ะวันไหนครูเบื่อขนมปังครูก็ห่อข้าวไข่เจียวห่อข้าวหมูทอด ห่อข้าวอะไรที่มันไม่มีน้ำจนเกินไปข้าวผัดอย่างเงี้ยข้าวผัดหมูข้าวผัดไข่ข้าวผัดผัก ห่อไปด้วยได้เลยค่ะเอาอาหารที่เราไปกิน ขอแค่เวลาเราไปโรงเรียนหรือว่าโกโปทูไปเที่ยวกับ โรงเรียนเราต้องมีอาหารไปด้วยมีน้ำไปด้วยนะคะสำคัญที่สุดเราต้องอย่าหิว อย่าหิวนะ โมเสร็จแล้ว <laughs> มาต่อ ต่อไปเสื้อแขนยาวเสื้อแขนยาวภาษา norsk ใช้คำว่า genser genser นะคะเวลาที่เราไป gå på tur หรือว่าไปเที่ยวไม่ว่าจะไปในป่าหรือว่าจะไปนั่งรถไปนะคะไปกับโรงเรียนไปทุกที่เราจะต้องมีเสื้อแขนยาวไปด้วย อาจจะไม่จำเป็นจะต้องเอาไป ในช่วงซัมเมอร์ในช่วงหน้าร้อนแต่หน้าอื่นๆฤดูอื่นๆควรจะเอาไปด้วยค่ะเพราะว่าบางทีมันหนาวบางทีฝนตกหนาวนะคะที่เนี่ยหนาวมากนะ โอเคแผ่นแรกใช้เวลานานเนาะเมาส์มากครูเนี่ย เรามาทบทวนคำศัพท์ด้วยกันนะคะ Skoletur skoletur Sekken sekken Ekstra sokker ekstra sokker Matpakke matpakke Genser genser มีใครที่เบื่อการเรียนภาษา norsk บ้างคะ เบื่อไหมคะ บางทีเรามีสิทธิ์ที่จะเบื่อได้นะคะ แต่ว่า เราจำเป็นถ้าเราจะอยู่ที่นี่เราก็ต้องเรียนภาษาก่อน เพื่อจะเป็น หนทางที่จะเปิดประตูให้เรามาอยู่สังคมของคนนอร์เวย์ให้อย่างมีความสุขให้เข้าใจคนอื่น ให้คนอื่นให้เข้าใจสื่อสารได้ไปทำงานได้มีเงินมีงานนะคะ เพื่ออนาคตนะ อดทนแป๊บๆเดี๋ยวมันก็ ผ่านไปแล้วค่ะ แล้วก็มีคำ ประโยคอีกนะคะ เวลาเราไปเที่ยวเขาบอกว่ามันจะเป็นคำสุภาษิตก็ได้นะ ก็คือ ไปเที่ยว ห้ามหน้างอ ห้ามหงุดหงิด ห้ามโมโห ห้ามอารมณ์เสีย ภาษา norsk เขาจะใช้คำนี้ค่ะ Ut på tur, aldri sur. Ut på tur, aldri sur. ก็คือ ut på tur ก็คือเวลาออกไปข้างนอก ไปเที่ยวหรือไปไหนก็ช่าง aldri sur aldri aldri ก็คือห้าม ไม่เคยนะคะ ห้าม อย่า sur ก็คือ หน้าบูดหน้าบึ้งอะไรเงี้ยไม่พอใจไม่อยากไป sur นะคะ sur ut på tur aldri sur นะคะ อ้าว ต่อไปก็จะมีคำถามนะคะคำถามว่า อาจจะเยอะนะ อาจจะเยอะ เดี๋ยวหาอะไรชี้อะไรมาปิดก่อน ก็มีคำถามว่า เธอชอบไปเที่ยวไหม เธอชอบไปเที่ยวไหม ก็คือไปเที่ยวหมายถึงว่า ไปเที่ยวในป่า เดินทาง ไปเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ย ไปเที่ยว ไปเดิน ไปเดินเล่น ภาษา norsk ใช้คำว่า Liker du å gå på tur? Liker du å gå på tur? Liker du å gå på tur? ชอบไปเที่ยวไหม ชอบไปเที่ยวหรือเปล่า ถามว่าอย่างนี้นะคะ Liker du å gå på tur? ถ้าเขาถามว่า เธอชอบไปเที่ยว ในป่าไหม ทำไมเขาถึงถามนะคะ เพราะอาจจะเป็นคำถามแปลกๆสำหรับคนที่มาใหม่ เพราะว่าที่นี่มีธรรมชาติเยอะ มีป่าเยอะ เพราะฉะนั้นบางที gå på tur ก็คือไปเที่ยวนี่ อาจจะไปเที่ยวแค่ในป่าใกล้ๆบ้านก็ได้นะคะ อันนี้คือการไปเที่ยว gå på tur ของเขานะคะ การถามว่าเธอชอบไปในป่าไหม ไม่ใช่คำถามที่พิสดารอะไร เพราะว่าที่นี่ การไปเดินในป่านี่เป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติของที่นี่ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่นะคะ เข้าป่าเข้าหาธรรมชาติชีวิตเราจะดีขึ้นนะ อารมณ์เราก็จะดีขึ้นนะคะ ถ้าเขาจะถามว่าเธอชอบไปเดินป่าไหม เขาจะถามว่า Liker du å gå på tur i skogen? Liker du å gå på tur i skogen? Skogen แปลว่าป่านะคะ ป่านะ เขาถามว่าชอบเดินป่าไหม Liker du å gå på tur i skogen? ถ้าใครยังพูดเร็วๆไม่ได้ก็หัดเหมือนครูนะคะ อ่านอีกรอบนะ Liker du å gå på tur i skogen? แล้วก็มีประโยค หนึ่งนะคะ ถ้าเป็นเด็กเนาะเขาจะถามว่า เธอชอบ ปีนต้นไม้ไหม ชอบปีนต้นไม้ไหมภาษา norsk ใช้คำว่า Liker du å klatre i tre? Liker du å klatre i tre? Å klatre คือปีน การปีนต้นไม้ การขึ้นต้นไม้นะคะ i tre tre มาจากคำว่า tre tre คือต้นไม้หนึ่งต้น ถ้า tre ก็คือต้นไม้หลายต้น มันจะเปลี่ยนรูปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวก็ค่อยๆเรียนไปนะ ชอบขึ้นต้นไม้ไหม Liker du å klatre i tre? ประโยคสุดท้ายของหน้านี้ เธอชอบเล่นสกีไหมนะคะ สกีนะ สกี Liker du å gå på ski? Liker du å gå på ski? อันนี้ออกเสียงว่าชี ชีนะคะชอช้างสระอีชี เธอชอบ ไปเล่นสกีไหม ที่นี่ถ้าใครเล่นสกีถ้าเด็กๆมาควรจะหัดสกีนะคะ เพราะว่ามี ที่ให้เล่นสกีมีหิมะทุกปี เพราะฉะนั้นเป็นของฟรีนะคะ ไม่ต้องไปเสียเงินนะ แค่ไปหาอุปกรณ์สกีแล้วก็ไปเล่นได้ค่ะ ทุกที่ในป่าใกล้ๆบ้านก็เล่นได้ค่ะ ตอนที่มีหิมะตามถนนที่เขาปิดนะคะ ก็เล่นได้นะ ง่ายๆนะคะ ที่ไหนก็ได้ โอเค เรามาทวนกันอีกรอบนะคะ Ut på tur, aldri sur. Ut på tur, aldri sur. Liker du å gå på tur? Liker du å gå på tur? Liker du å gå på tur i skogen? Liker du å gå på tur i skogen? Liker du å klatre i tre? Liker du å klatre i tre? Liker du å gå på ski? Liker du å gå på ski? งงไหมคะ ยาวไหมคะ อย่าเพิ่งท้อนะ อย่าเพิ่งท้อแท้นะคะ มันก็ จะยากขึ้นเรื่อยๆ บางบทก็จะสั้นๆ บางบทก็จะยาวๆ ตามเนื้อหาของเขา ซึ่งเขารวบรวมไว้แล้วว่าเราควรจะเรียนนะ บทนี้แผ่นสุดท้ายแล้วค่ะ แผ่นสุดท้ายแล้ว เวลาเราไป gå på tur ไปเดินป่าไปเที่ยวกับโรงเรียน หรือไปกับห้องของตัวเอง มันก็จะมีคำหลายคำ มีคำสั่งนะ อย่างเช่น มานี่ มามามา เร็วๆ หยุด ใช่ไหมคะ ดูนี่ อะไรประมาณนี้ ฉันเหนื่อยพวกเนี้ย ฉันพักได้ไหม มันก็จะมีคำพวกนี้เราต้องหัดไปนะคะ เพราะว่าบางทีการสื่อสารถ้าเราไม่ได้สักคำ มันก็จะลำบาก แล้วก็จะอึดอัดใจครูที่พาไปก็ใหม่ๆก็จะสื่อสารกันไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าเรารู้เรานำไปใช้ได้เลยนะคะ มีอะไรบ้าง มีคำง่ายๆ ดูที่สีฟ้าก่อนนะคะ สีฟ้าเขาบอกว่า money money ภาษา norsk ใช้คำว่า kom hit kom hit แปลว่า มานี่ มานี่ มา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  kom igjen kom igjen kom igjen มามามาเร็วเร็วมามา สู้สู้ประมาณเนี้ย สู้สู้มาเธอไหวอยู่แล้ว เธอทำได้อยู่แล้วนะคะ kom igjen เร็ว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 เข้านะคะ บางทีก็ต้องเรียกกันให้เร็วๆทำเวลาหน่อย เดี๋ยวเวลาจะหมด เดี๋ยวไม่ทัน อะไรประมาณนี้ไม่ทันเพื่อน เร็วๆ Skynd deg skynd deg skynd deg skynd deg เร็วๆเร็วๆเร็วๆเข้าประมาณนี้เพื่อนๆรออยู่นะคะ แล้วก็บางทีก็ไป gå på tur ในป่าอ้าวนักเรียนดูนี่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 ภาษา norsk ใช้คำว่า se her se her se แปลว่าดู her ดูนี่ดูนี่ se her ประมาณนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเดินไม่ไหวเราบอกว่าฉันเหนื่อยฉันเหนื่อยภาษา norsk ใช้คำว่าเรามีสิทธิ์พูดคำว่าฉันเหนื่อยนะคะเวลา gå på tur เขาจะได้ให้เราพักบ้างแล้วก็ค่อยๆเดินเพราะว่าเวลาปรับตัวใหม่ๆเราไม่แน่ใจเนาะที่นี่มีแต่ภูเขาเนาะบางทีเดินป่าก็คือไม่ใช่แค่เดินป่านะคะเดินป่าที่นี่ก็คือ ภูเขาค่ะ มีภูเขา มีทะเลสาบมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงเพราะฉะนั้นที่นี่เดินภูเขาหนึ่งครั้งคุ้มค่ามากมีทั้งขึ้นเขาแล้วก็ลงเขานะคะ มีทั้งสูงชันแล้วก็ลาด นะคะ ฉันเหนื่อยภาษา norsk ใช้คำว่า Jeg er sliten Jeg er sliten ฉันเหนื่อย ฉันเหนื่อย เราพัก ได้ไหม ฉันขอพักได้ไหมเราพักได้ไหมนะเรานะคะเราพักก่อนได้ไหม Kan jeg hvile litt? Kan jeg hvile litt? Hvile แปลว่าพัก Hvile ถ้าเป็นคำของผู้ใหญ่อาจจะแปลว่า ขอนอนงีบสักพักได้ไหม ถ้าเราไป gå på tur เราก็ขอนั่งพักได้ไหม Hvile แปลว่าขอพักหน่อยพักเหนื่อยก่อน Kan jeg hvile litt นิดเดียวเอง litt แปลว่านิดเดียวนะคะ แล้วก็มีคำว่า อันนี้เพิ่มเติมนะคะ เพิ่มเติมหรือว่าเป็นคำที่เขาใช้ขอบคุณ บางทีเราเวลาที่เราจะเดินออกจากโรงเรียนใช่ไหมคะเวลาที่ คนอื่นเขารู้ว่าเราจะไปเดินทัวร์หรือไปเที่ยวกับ ห้องหรือว่าไปเที่ยวอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกอ้าวขอให้มีความสุขนะ ขอให้ เดินทางปลอดภัยนะ ขอให้มีความสุขกับการไปเที่ยวนะเขาจะบอกว่า God tur God tur God แปลว่าดี tur แปลว่าไปเที่ยวการไปเที่ยว God tur โชคดีนะขอให้สนุกนะ God tur แล้วเวลาเราจะกลับบ้านนะคะเราขอบคุณคุณครูหรือว่าคนที่เขาพาเราไปนะเป็นการที่สุภาพมากๆแค่ขอบคุณนะคะแค่ขอบคุณก็ถือว่าเป็นเพียงพอแล้วนะคะที่นี่ เราขอบคุณสำหรับการพาไปเที่ยวครั้งนี้ขอบคุณสำหรับการพาไปเที่ยวครั้งนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการพาไปเที่ยวครั้งนี้นะครับ ใช้คำว่า Takk for en fin tur. Takk for en fin tur.
ขอบคุณนะคะสำหรับการเที่ยวครั้งนี้ หรือ พูดสั้นๆ สั้นลงนิดนึง ขอบคุณสำหรับทริปนี้ เที่ยวนี้นะคะ Takk for turen. Takk for turen. Takk แปลว่าขอบคุณสำหรับการเที่ยวครั้งนี้นะคะ Takk for turen. มาทบทวนนะคะ ก่อนจะจบคลิป Kom hit. Kom hit. Kom igjen. Kom igjen. Skynd deg. Skynd deg. Se her. Se her. Jeg er sliten. Jeg er sliten. Kan vi hvile litt? Kan vi hvile litt? God tur. God tur. Takk for en fin tur. Takk for en fin tur. สุดท้าย Takk for turen. Takk for turen. ยากเกินไปไหมคะ เยอะเนาะ บทนี้มีคำศัพท์ มีคำที่ต้องหัดใช้เยอะแยะ ค่อยๆเรียนไปนะคะ ค่อยๆเรียนไป ค่อยๆหัดไป ไม่ต้องหัดครั้งเดียววันเดียวได้หมด มันก็คงจะเยอะเกินไปนะคะ ค่อยๆหัดนะ ใครอยากจดไว้ก็คือกด pause กดพัก แล้วก็จดตามนะคะ จดตาม แล้วก็จดตามความเข้าใจตัวเองนะคะ แล้วก็ไปหัดออกเสียงนะคะ ถ้าสมมุติว่ามีคำมีข้อสงสัย มีคำถาม ก็เขียนไว้ใต้คลิปคุณครูแล้วคุณครูจะเข้ามาตอบให้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามและก็การเรียนจนถึงขณะนี้นะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ Ha en fin dag. Ha det.